พวกเรา
เราอะไรคะ
ฟู้ดทรัคลักหมูเด้งครับผม
วันนี้วันนี้เนาะ
คนมาเชียร์เยอะเลยรู้สึกไงบ้างคะ
ครับก็โดนบังคับกันมาเยอะเลยนะครับหยอกนะครับก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับแล้วก็อยากให้มาชมภาพยนตร์เรื่องฟู้ดทรัคลักหมูเด้งนะครับผมเพราะว่าทุกคนนักแสดงทีมงานนะครับรวมถึง เราเนี่ยเอาความน่ารักนะครับความอบอุ่นนะครับแนวครอบครัว feel good แล้วก็รวมถึงผมเนี่ยอยากจะทำสไตล์ใหม่ที่ให้เอาไทยกับเกาหลีมารวมกันแล้วมันอบอุ่นเป็นเมนูอาหารที่แบบฟู้ดทรัคลักหมูเด้งนะครับกลมกล่อมแน่นอนเพราะว่าจริงเราก็เต็มที่ในเรื่องของนักแสดงที่เราคัดมาด้วยนะครับแล้วก็เรา cast มาใช้เวลาหนึ่งปีกว่าเต็มๆนะครับวันนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับอยากให้ทุกคนได้ไปรับชมกันนะครับยี่สิบแปดสิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
เอกนางเอกค่ะ
อ่ะพี่โอ้พี่โอ้พี่โอ้
ครับ
เรื่องนี้เออ
โอ้เรื่องนี้พิเศษมากครับเพราะว่าเพื่อนรักผมเป็นผู้กำกับแล้วก็ ตั้งใจทำงานมากๆมีทั้ง ระดับซุปตาร์อย่างพี่แจ๊สน้ำหม่ำแล้วก็โอ้โหเด็กๆที่มาเล่นด้วยกันก็คือแจ็คเขา cast มาอย่างดีมากครับแล้วก็ตั้งใจมากกับผลงานชิ้นนี้ครับ
อ่ะนางเอกนิดนึงค่ะ แบบ ความรู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกเล่นเรื่องนี้ความรู้สึกที่มาเล่นเรื่องนี้
ดีใจที่แสดงด้วยกับทุกท่านนะคะ คุณภาพเลยเป็นตั้งใจมากนะคะก็เลยดีใจด้วยและก็ประทับใจด้วยนะคะ
เก่งมากเลย
อยู่เขาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่มสวประสานมิตรแล้วก็ได้มีโอกาสไป cast ไปเจอกันแล้วก็ตัวละครของมีลีนางเอกแล้วก็ตัวมะเหมี่ยวมาริโอเนี่ย cast แล้วลงตัวก็เลยได้มารวมกันครับผม
อ่ะพี่
ครับ
เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับ
ร่วมงานกับน้องรักเป็นไงบ้าง
ก็เขาเหมือนอารมณ์เดียวกับโอ้เลยคือเขา เขามาหาเราด้วยความตั้งใจแล้วเขาก็ เห็น ทุกสิ่งในตัวเราด้วยเราก็ดีใจที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นส่วนหนึ่งของ ของความฝันของเขาอ่ะมันก็ รู้สึกมีความสุขแล้วก็ คือข้างหน้าจะเป็นยังไงไม่รู้อันนี้เราไม่ทราบแต่เนี้ยก็แค่ว่าเออครั้งหนึ่งเว้ย เราได้อยู่ด้วยกันถ้ามันประสบความสำเร็จนั่นแม่งคือกำไรชีวิตของเราที่น้องที่จะได้ไปต่อนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไป ใช่ใช่แต่ดีใจที่เขาชวนนะดีใจมากๆ
คุณเบียร์นะคะ
ครับ
คุณเบียร์จากยูทูบเบอร์มาเป็นนักแสดง
อ๋อ ก็ ก็ สนุกดีครับ ไม่ใช่เมื่อกี้พูดเหม็นเหล้าด้วย
มึงก็กินอะกูมึงก็ขอกูกินแล้วมาประจานกูอีกทำไม ไอเบียร์มึงไม่ใช่
นานแล้วดื่มนานแล้ว
นานแล้วนานแล้วก็ดีใจครับ เป็นเป็นเรื่องแรกที่ได้ได้เล่นแบบว่า เยอะอะไรอย่างนี้แล้วก็แล้วก็เอ่อได้ ได้เล่นกับหลายหลายคนเลยที่แบบเป็นมืออาชีพอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในกองก็สนุกมากครับ
เดี๋ยวมึงเคลียร์เรื่องเหม็นเหล้าของกูนะ ยอกยอก
ครับผม
การทำงานที่บอกว่าเป็นร่วมปี
ครับปีกว่าครับแล้วก็ เราเอา ทีมงานนะครับของ ที่เรามี connection นะครับคุณบอลวิทยาทองยงคุณเอ็กซ์วัชรพงศ์ปัทมะแล้วก็ทีมงานที่มาทำให้เราเนี่ยเราคัดมาแบบดีที่สุดเลยนะฮะแล้วก็อยากจะให้ ให้เกียรติคนดูครับเพราะผมเชื่อว่าถ้าเราให้เกียรติคนดูครับคนดูก็จะ มีความสุขในการหลังจากที่ได้ไปดูหนังหนึ่งหนึ่งชั่วโมงกว่าเกือบสองชั่วโมงเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากอยากมีความสุขมีความ อบอุ่นที่แบบช่วงนี้อาจจะเครียดกันแล้วก็ช่วงนี้อาจจะแบบเจอข่าวอะไรเยอะแยะมากมายผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรให้มันมีความสุขแล้วก็อบอุ่นให้คนดูได้ได้ดูกันนะครับผม
แต่ว่าถ่ายทำยากมากนะมีฝนตกบ่อย
ใช่ครับผมเนี่ยดวงเหมือนกับว่าพระพิรุณท่านอาจจะแบบทุกครั้งเวลาไปออกกองครับจะตกทุกคิวเลยครับก็เลยเครียดครับแต่เวลาถ่ายที่สตูเนี่ยไม่ตก
ครับพี่รู้ไปบวชกับคนที่เลนด้วยครับไป
สตูมันจะตกยังไงวะ
ไม่ก็แบบพอเราไปถ่ายสตูไม่ยอมตก ก็เลยแบบ เครียดๆนิดนึง
ครับ
แต่อยากจะฝากเด็กๆนะครับเป็นหนังน่ารักดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับมีน้องหมูเด้งนะครับมีแบบว่า นักแสดงเนี่ยหลากหลายมากๆเลยครับผม
หมูเด้งหมูเด้งครับหมูเด้ง
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไร
แน่นอนเนาะร้อยล้านร้อยล้าน
ร้อยล้านครับ
เมื่อไหร่ยังไงวันไหนคะ
ครับก็มาริโอ้เมาเลอร์นะครับบนแล้วนะครับแล้วก็คุณแจ๊สผมจะบนให้เขาเพิ่มอีกมาริโอบอกว่าถ้าร้อยล้านเนี่ยมาริโอจะ
กูไม่ไหวจะไปแก้บนกับมึงอะไรแจ๊ค
จะอะไรจะอะไร
มาริโอจะแก้บนก็คือไปถ้ำนาคาเดินขึ้นถ้ำอีกรอบหนึ่งแต่ผมบนผมบนให้คุณแจ๊สก็คือถ้าได้ร้อยล้านเนี่ยคุณแจ๊สจะ วิ่งวิ่งรอบเอ่อ อนุสาวรีย์สิบรอบครับ
ถามเพื่อนหรือยังคะ
ถามแล้วครับ
เพื่อเพื่ออะไรวะ
บนบนให้แล้ว
เผื่อได้
ได้ได้
ได้ชัวร์อยู่แล้ว
โอเค
ครับ
ครับ
เกิดมานะคะ
เรื่องเหม็นเหล้า